สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่า สามองศานะคะ ความเย็น ตอนเนี้ย นี่คือบรรยากาศ ข้างๆบ้านนะคะ ตอนนี้สามองศาแล้วนะคะทุกคน แต่ก็อากาศดีนะคะ อากาศดีมากเลยวันเนี้ย จะไปธุระในเมืองนะคะ เพราะสั่งของเอาไว้ แล้วก็จะเดินไปเอานะคะ ไม่ ไม่ต้องใช้รถนะคะ จะได้ อ่า ทำคลิปไปด้วยนะคะ นี่คือเป็นบรรยากาศข้างบ้านนะคะ บรรยากาศที่ เห็นไหมคะ สวยงามมาก บรรยากาศแบบเรียบๆนะคะ เนี่ย บรรยากาศสวยงามมาก เดินตรงไปก็เป็นจะเข้าตัวในเมืองนะคะ นี่คือบรรยากาศช่วงที่ว่าใบไม้ผลิเรียบร้อยแล้วนะคะ จะดูต้นไม้แบบ อ่า ดูแบบแปลกๆ แต่ก็สวยงามนะ เนี่ย ถ้าคนชอบธรรมชาตินะคะ จะดูสวยงามมากเลย เนี่ย อย่างเราก็ชอบแบบธรรมชาตินะคะ ก็เราก็จะเข้าไปในเขตตัวเมืองกันนะคะ แหมทำไมไม่เอารถไปนะคะ เพราะว่าที่จะเข้าไปเนี่ยไม่มีที่จอดรถ ทุกคนก็ต้อง อ่า ต้องเดินเข้าไปนะคะ เพราะว่าที่ส่วนตรงนี้คือที่จอดรถนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าเรามาจอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็เดินไป อ่า ทำไมเราต้องเอารถมาด้วยนะคะ เราก็เอาแบบเดินไปดีกว่านะคะ จะได้ให้ทุกคนได้รับชมคลิปไปด้วย อ๋อ มีนกด้วย มีกาด้วย มีฝูงนกฝูงกาด้วย อ๋อ เป็นธรรมชาติที่แบบ อ่า ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ชอบมากบรรยากาศแบบเนี้ย อืม ก็เลยขึ้นไปเกาะตรงเนี้ย เออ ความสุขที่ได้เห็นก็แบบนี้แหละ ชอบมากบรรยากาศแบบเนี้ย ชอบมากเลย เห็นไหมคะ นกก็ไปเกาะบนกิ่งไม้สวยๆ นะฮะ เห็นไหมคะ นี่คือธรรมชาติจริงๆเลย ธรรมชาติที่หาได้ยากมากเลยนะคะทุกคน อือฮึ โอ้ ทำไมเราบินอย่างนี้ไม่ได้เนาะ ถ้าเราบินได้อย่างนี้มันก็น่าจะดีนะคะทุกคน เนี่ย ความสุขที่แบบหาได้ยากมากนะ นกยังบินได้ แต่ทำไมเราบินไม่ได้อะ เอ่อ อยากจะรู้เหมือนกัน มีใครรู้บ้างคะ ใครบินได้บ้างบอกหน่อยได้ไหม เนี่ย นกยังไปเกาะกิ่งไม้สูงๆเลยเลย แต่เราไม่สามารถเกาะได้ นี่ก็เป็นช่วงยามเย็นนะคะ เนี่ย บรรยากาศสวยงามมาก ชอบบรรยากาศแบบเนี้ย อ่า นี่ก็ เราก็จะเดินไปนะคะ ได้เลย นี่เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วแบบ เย็นเฉียบเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ ชอบอากาศเย็นๆ ยิ่งติดลบก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะคะ ติดลบเราก็ชอบ เพราะคนชอบเย็น ชอบเย็นชอบเย็น เห็นไหมคะ วันนี้ยอมเดินนะคะ ยอมเดินนะคะ เพราะว่า ไม่มีที่จอดรถ ยอมลงทุนเดินหน่อยนึงนะ ปั่นจักรยานก็ได้นะ พูดถึงนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ปั่นเนาะ แล้วก็จะไปสไตล์นี้ของเรา เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ดูแล้วแบบ work มากเลยนะคะ นี่บรรยากาศตอนเย็นๆ ช่วงนี้อาจจะไม่มีรถนะคะ เพราะว่า รถที่มีก็คือ <laughs> จะจอดอยู่ตรงนี้ ให้ทุกคนดูนะคะ เนี่ย คือหลายๆท่านก็อาจจะเลิกงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ จะมาจอดรถตรงตรงช่วงนี้ได้ คนที่อยู่ในเมือง คนที่ไม่มีที่ที่จอดรถเป็นของตัวเองนะคะ จะมาจอดอยู่ส่วนเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ แต่ไม่เป็นไร ที่บ้านมีที่จอดรถเป็นของตัวเอง <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เป็นบรรยากาศที่ ตอนช่วงนี้ก็น่าจะเดินไหม ส่วนมากคนเขาก็จะไม่เดินกันนะคะ เพราะว่ามันเย็น อากาศเย็นมาก แต่ก็ยังไม่มีไม่มีน้ำแข็งลงนะคะ กำลังสบายสบาย นี่ ชอบบรรยากาศแบบนี้นะให้ทุกคนดูนะคะ เรียบๆนะคะ เรียบๆนะคะ โซนนี้เรียบมากเลย ชอบมากบรรยากาศแบบเนี้ย แต่ต้องใส่ถุงมือนะคะ ต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นความเย็นมันจะเย็นจัดแล้วมือมันจะ อ่า มันจะเย็นมันจะชานะคะ นี่ เป็นคนที่ชอบแบบเนี้ย ชอบบรรยากาศแบบเนี้ย เดี๋ยวนะคะทุกคน อ่า ชอบแบบเนี้ย มีน้ำด้วย เห็นไหมคะ ว้าว บรรยากาศสวยงามมาก ริมน้ำเห็นไหมคะ บรรยากาศแบบนี้หาดูได้ยากนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิมันจะสวยอีกแบบหนึ่งกับหน้าร้อน นะคะ นี่คือเป็นบรรยากาศที่ บริเวณรอบๆหมู่บ้านที่เราอยู่โซนนอกนะคะ เนี่ย สวยงามมากบรรยากาศ แต่ก็เดินคนเดียวอยู่ดีเนาะ อากาศเย็นๆอย่างเงี้ย โอ้โห ชอบมากเลยบรรยากาศแบบเนี้ย เห็นไหมคะ หาได้ยากนะคะ บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศสวยงามมากเลย ก็ เอาธรรมชาติมาฝากนะคะ เย็นหน่อยนึง แต่ก็อยากให้ทุกคนได้รับชมนะคะ เรามีนกด้วย น้ำอาจจะเย็นนะคะตอนนี้ โอเคนะคะ